สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาที่ร้านปลาทูนึ่ง by เจ๊ปัทมานะคะ ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนี่เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะ ที่ขายดีมากๆนะปลาทูที่นี่ ปลาทู มันนะคะ ไม่เค็มแล้วก็ตัวใหญ่มาก อันนี้จริงอ่ะเขาจะมีไซส์ 20 นะ แต่ว่าหมดไปแล้ว หมดเร็วมากมาไม่ทันนะ จะมี 20 มี 20 แล้วก็มา
ค่ะ
35
ค่ะ มี20 25มีทุกไซส์อะค่ะ
25มี 40 มี 50 มี 60 บอกเลยว่าเนี่ยตัวใหญ่จริงๆนะที่ร้านนี้นะ
แต่ใหญ่มากพี่ใหญ่แล้วถูกด้วย
ไปที่อื่นนี่หาไม่ได้อย่างนี้แล้วปลาทูอร่อยมากมันมาก
ไม่ได้อะค่ะ
อย่างที่ร้านเนี่ยคือขายประจำจริงๆมีที่ไหนบ้างนอกจากที่นี่
มีสาขาตลาดไทยอยู่ค่ะพี่
ตลาดไทยก็คือใครจะติดต่อก็
ใช่ค่ะ
080-558-5649 ร้านปัทมาปลาทูนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ตลาดไทยนะคะ อย่างสาขาที่นี่ขายดีมากเลยใช่ไหมของพี่ยา
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าลูกค้าเขาติดแล้วด้วย
เหมือนหนูเอาของอะมาลงให้เป็นราคาส่งอะพี่เนี่ย
อ๋อ
ได้กินราคาส่งอะเพราะว่าไม่งั้นราคานี้มันขาย
ราคาส่ง ไม่ได้หาไม่ได้
ไม่ได้ใช่ขายไม่ได้
ถ้าบอกว่าใครมาตลาดพี่ญาคนรุมต้องแนะนำนะปลาทูที่นี่อร่อยจริงๆมันจะราคานี้มันหาไม่ได้หนูเพิ่งรู้ว่าคือเขาให้ราคาส่งเลยนะคะจากคุณปัทมานะคะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย
ไม่ตังอ่ะ
นี่
ได้ค่ะ อะไรนะ
นี่นะคะนี่นะคะเดี๋ยวย้ำอีกทีเบอร์โทร 080-558-5649 นะคะร้านปัทมาปลาทูนึ่งค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ40 บาทนะพี่ตัวใหญ่เลยจ้ะ